ຫົດກົກມະເຂືອລູກ ຫົດກົກມະເຂືອບ້ານນະ ໂອ້ໂຫ ກົກມະເຂືອໄປໄດ້ລູກ ເບິ່ງແມ່ຫົດໃຫ້ ກົກມະເຂືອໃຫຍ່ແລ້ວ ມະເຂືອບ້ານນີ້ ໃກ້ຊິໄດ້ກິນໝາກແລ້ວນີ້ນະ ເປັນດອກແລ້ວ ບໍ່ດອກ ອ່ະ ຫົດຢູ່ ມັນເບົາແລ້ວ ຫົດນີ້ ຫົດນີ້ ຕົ້ນ ເບິ່ງ ແມ່ຊິເອົາມາຫົດ ເບິ່ງ ແມ່ຊິເອົາສາຍຢາງໃສ່ ເບິ່ງ ຜັກຫອມແມ່ຊິອອກດອກແລ້ວນະ ອຶບ ມາ ແມ່ຊິເຕີມໃຫ້ບາດນີ້ ມາ ຫົດພ້ອມກັນ. ເອົາລູກ ຈັບບ່ອນນີ້ລູກ ຈັບບ່ອນນີ້ ຫົດແຂ່ງກັນເດີ້ກັບແມ່ເດີ້ ໄປເລີຍ. ເບິ່ງ ແມ່ຊິເຕີມ ແມ່ເຕີມ ອຶບ ມາແມ່ ມາ ມາແມ່ເຕີມໃຫ້ ມັນໜັກໂຕນີ້ນະ ໂຕບົວເລັກ ໂອ້ ລົງມາໃສ່ເອົາໄວ້ລູກໃຫ້ ຫົດພ້ອມກັນເລີຍ ຫົດພ້ອມກັນເລີຍ. ຜັກແພວແມ່ຈ່ອຍບໍ່ໄດ້ຂະຫຍາຍອີກກ່ອນ ມັນໄດ້ນານໜຶ່ງ. ມາລະ ໂຕນັ້ນຫົດແລ້ວ ໂຕນະ ຜັກຫອມນະລູກ ເດ້ ຜັກຫອມຫຼັງລູກ ຫາຍັງບໍ່ໄດ້ຫົດ ເບິ່ງແມ່ຊິເຕີມໃຫ້ ເຕີມໄດ້ບໍ່? ຄຳລົງ ເບິ່ງແມ່ເຕີມໃຫ້ ນີ້ເອົາທາງນີ້ລົງ ເອົາ ມັນໜັກໂພດ ເອົາອະໄລ ເອົາຫົດ ເອົາ ຫົດໝ່ອງໃໝ່ເດ້ລູກ ຫົດແຕ່ໝ່ອງເກົ່າແທ້ນະ.
โอ้ มา แม่เติมให้ โอ้ ตาย ถืกโส่งลูกข่อย อ่ะ เอาลูกอ่ะ ไปหดตัวนั้นนำแน่ลูก ตัวนั้น
แม่
ฮะ
แม่หด
แม่สิหดของแม่เนี่ย
แม่หดของบ้านแม่
แม่สิเอาของแม่หดนะ
ของไปว่าหด
อย่าหดบ่ อ๋อ บักม่วงพ่อบุญใหญ่แล้วนะ <laughs> ถ้าสิบ่หล่นกระปั๊มอยู่ นี่ตาพ่อบุญนี่ใหญ่แล้ว ก็มะเขือใหญ่แล้ว อยากได้กินหมากแล้วเนาะว่าเนาะ เป็นสิเป็นหลอกแล้วผักหอมกะ อึ๊บ หดตัวนี้อีกแล้วเด้อ นี่ก็ผักหอมนี่ก็ โอ้ย ซ้ำสิกินบาดนี้พี่น้องเอ้ย หอมนี่ก็ได้ มาลูก จะอมเสื้อไหมลูก เออ แม่เติมน้ำก่อน โอ้ย น้ำเบิดละ น้ำเบิดแล้วว่ะ เต็มแท็งเลย น้ำเบิดเลย มันเต็มแท็งเลยเด้ น่ะลูก ตัก ตักเอาโลดค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้ง ใส่ผักบุ้งก่อน โอ้ ดอกม่วงแอปเปิ้ล รกกระปังอยู่ว่าเลยค่ะ มันสิจับหมา เทเลยบัวก็ได้ ได้น้ำนะ เบิ่ง เบิ่งแม่สิตักใส่นี่เบิ่ง ผู้ไปเอาไป มันสิเห็นนะ เบิ่ง แม่เคลียร์ลงให้ เบิ่ง ไปเอาน้ำถังดำพุ้น น่ะ มันหัวใส่เปื้อนได้นี่ เติมเป็นบ่เจ้ากะ ข่มลง ข่มลง เออ เอาขึ้นมานี่ ดึงขึ้นมานี่ เบิ่ง ร้องเพลงซื่อบ่ เอา หิ้วมานะแม่ ของลูกนะ หิ้วมานะแม่ กาด เอามา เอามา ระวังมือเด้อ มานะ ไป เบิดแล้ว น้ำเบิดแล้ว เอาไปหดไป ไปหดตัวน่ะ หดผักกาดเด้อ หดผักกาด หิ้วไปลูก มา แม่หิ้วไปให้มา ไปย่างไป โอ้ แม่สิหิ้วไปให้
ไผไห้ล่ะ
น้อง
น้อง น้องไห้
น้องไห้บ่อยากอาบน้ำ
ไห้อาบน้ำ
ไปย่าง ดอกม่วงหล่น ใช่หมากม่วงน้อยแล้วอะ ใช่หมากม่วงน้อย ม่วงน้อย โอ้ย หล่นเบิดพอแฮงน่ะ เหลือลำหมากนี่ ความหมากเด้ ความดอกเด้ ความรก หล่นเบิดคือเก่า สิเอาหยังใส่คือเก่า หล่นเบิดซาซั่นแล้วอะ หล่นเบิดอีกบ่นี่ แม่ว่ากกมันถิ่มโลดบาดนี้ว่าเลย เคิกปลูกผักไว้นี่ บ่จับจักเทื่อ ปีกายได้กินสี่ห้าหมาก นำดอกไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิประมาณเก่าหั้นแหละ ไปลูกเอ้ย ย่าง ไปย่างเด้อ <laughs> เออ บ่เป็นหยัง เป็นหยัง ก็มากิน <laughs> อี ไปล้างมือนะลูก ล้างมือไหม บ่ให้มันในช่องเปื้อนเลย โอเค ออกไปแม่สิสั่งให้ <laughs> มันเดี๋ยวย่างมาเบิ่งว่าแต่อมมือเอา ไปย่าง มาไปล้างให้ ไปล้างตีนให้เลย ล้างตีนให้เลย ส่งเปียกนะคะ ส่งเปียกไป ออกไปข้างล่าง โอ้ ไปยืนทางหน้าไป ตัวบักมาเบิ่งในอีปุยฮะ บอก นี่เฮาไล่ยัง อ๋อ โตพู้นน่ะ โอ้ ฮ้องแม่บักตูนตัวนั้นมันไล่ยังนะ โอ้ บุ่มบุ่มลงไปลุ่มพู้น พู้นน่ะ
ไผ
ตูนบักโอเจ้าได้
โอ ไม่ใช่
พู้น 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 พี้ได้ลูก พี้
ฮะ
พี้ พี้ พู้นน่ะ จักมันไล่หยังบุ่มบึ้มไป เบิ่งแม่เล็ดผักอันนี้ถิ่มก่อนเด้อ มันเป็นหลอกเด้อ เดี๋ยวมันสินั่นเลยนี่ เด็ดออกก่อน ถ้ามันเป็นหลอกนะ มันสิบ่ใหญ่พี่น้องเนาะ เด็ดออกแม่นกินกับไข่ลูกก่อน เด็ดออกก่อน มันเป็นดอกนะ มันสิบ่เติบโตเด้ มันสิเฒ่า มันสินั่น มันสิบ่แตกอีก เด็ดให้มันแตก เอาอันโอดำๆ นั่นมาให้แม่แหน่ โอดำ โอขาวๆ ค่ะ เอามาให้แม่นะ กลัวแม่สิเด็ดผักใส่นี่ เฮ้ย เฮ้ย อีหยังลูก ฮะ อยากไปนอนบ่ ลูกอยากนอนบ่ นอนอีกได้ หากะตื่นนี่กะ เบิ่งแม่เด็ดเอาผักแพวก่อน เดี๋ยวจังออก เด็ดเอาผักแพวก่อน เดี๋ยวมันสิเฒ่าแล้วนี่ เด็ดให้มันแตกก่อน ทำห้าโบเลตมันนี่ โอ้ย มันเป็นดอกนะ มันบ่งาม มันเฒ่าโลด อ่ะ เป็นดอกไง มันทีเท่าไหร่ เออ <laughs> ถือให้แม่เลยค่ะนี่ ถือให้แม่ค่ะ เต็มเลย ตัวใส่หมูบดปะ แตน อมยังมือนะ บ่ บ่หรอก อมมือเห็นยังไงเรา
ตีแม่ มันตีไปยังน่ะ
ใช่
ไปยังน่ะ
ไปไล่งัว
ไปไล่งัว
ไปไล่งัว เด็ดออกไปกินกับไข่ลูกพี่น้อง แซ่บ ออกดอกหมดเลย
ตู้ไปแล้ว
ฮะ
ตู้ไปแล้ว
ไผ
ตู้แล้ว
ใช่ไม่ตู้นะ
ตู้ไปแล้ว
ไปแล้ว ตู้ไปไส อย่าอมลูก อย่าอม ชงเปียก ไปบ่บุญน่ะ ไปบุญบ่
ไปไหนนะ
ไปตี้ยัก
บ่แม่น
ให้จะให้ ลำซ้ำซ้ำ นี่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 ลำ เอ้า โอ้ มาแต่ไส ผักก็ยังหดบ่ทั่วซ้ำได้บาดเลย ลูกได้อยากเมือนอนนะ บ่ลูก อีหล่าอยากนอนบ่ ง่วงอีกแล้ว หัวตีหัวย่างให้บ่ ย่างนำแม่เรา ไป ไป อยากเมือนอนก็ไป เบิ่งมื่นเด้อ ย่างกับเจือแล้วล้มอีกเด้อ เบิ่งแม่อุ้มออกเบิ่ง โอ้ ปีนฮั้วเลยลูก เอาผักนี่ให้แม่นะ ถือให้แม่นะแป๊บนึง แม่สิปิดฮั้ว โอ้ย บ่อยากกะถือให้นะกว่าคุณนายเอ้ย คุณนายเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง ข่อยสิออกนี่คุณนาย คุณนายบ้า ล้ม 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 ถ้าเอาแม่นเลย มันเถื่อแม่นกินกับไข่ลูก มันออกดอกไปเลย ไว้นอกนั่นแหละ ใครอยากจะกิน เด็ดเมี่ยนเสียดายมันออกดอกไปแล้ว
แม่
เออ เอาไปนั่งยัง ไปนั่งยังอุนะลูก
ฮะ
คือไปนั่งอุ
นั่งอุ
อุได้นะ อุใส่น้ำได้ เนี่ยกล้วยสุกนี่ เห็นบ่กล้วยสุก
กล้วยสุ
กล้วยสุก
กล้วยสุก
ม้วนมันก่อน ม้วนแบบนี้แหละ
ม้วนนี่นะ
กินบ่กล้วย กินบ่
กล้วยดิง
กล้วยดิงบ่นี่
กล้วยดิงจ้ะ
บาดสิแม่นให้ดิงบ่
แม่นให้ดิงนี่ล่ะ
เออ พ่อบุญมาเจ้าไปเกือลิงบ่ ฮะ
เจ้าเกือลุง
ฮะ
เกือลิง
มันเกือลิง
เกือลิงจ้ะ
เออ พ่อโตสิมาเลย
โอ้
บ่ พ่อบุญเจ้าสิมาเลย บ่ลูก หมากยังนี่ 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 หมากยัง
หมากยังน่ะ
หมากน้ำเต้า
หมากน้ำเต้า
หมากน้ำเต้า ลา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 
หมาเห่าหยังน่ะ
หมาเห่าคนงาม หมาเห่าน้องบาดคนงาม เออ
ตีมัน
ไปเปลี่ยนส่งไป ไปว่าบุญน่ะ บ่ไปติ
บ่
เออ บ่อยากไป
ไปบุญบ่
บ่ ลูกบ่ไป ลูกบ่ฮึ บ่ไป แม่กะ ลูกไปบ่ ลูกไปบุญบ่ ลูกสิไปบุญบ่
ไป
ใช้ลูกบ่ฮึนะ หึ
ไผอะ
หึ
ไผเห่า
เพิ่นไล่งัวเพิ่น
ไม่เห่างัวคน
เป็นหวัดยังบ่เซาอยู่
อุ้ย กล้วย
กล้วย กล้วย กล้วยสุก กล้วยดิง กล้วยเพิ่นสิไว้ให้ดิงเพิ่นน่ะ ให้คนกินเนาะ เนาะ เนาะ ให้คนเนาะ บ่ให้อย่าลิงเนาะ
บ่
เอ้า ลิงเฮาบ่ได้ไป ให้คนอื่นกินเนาะ มันสุกเด้อเนาะ
ไม่
โอเค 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 เอาไปให้ลิง ไปให้ลิง บอกให้พ่อบุญซื้อมาเพิ่มเด้อ บอกพ่อเด้อ เออ ปุยเปิด ปุยกินน้ำนะ ยาแนบให้มันกินโลด เปิดนี่
ไม่ใช่ กินไปที่ห้องก่อน
แล้วมันก็อยากคือกัน ฮ้ายแท้
ให้ปุย
ให้ปุยบ่ ก็นึกว่าให้แม่นะ เสียใจเด้นี่ ลูกให้นี่ โอ้ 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 บ่ได้ให้แม่บ่
ให้ปุยพุ้น
เออ ให้ปุยพุ้นบ่ ก็นึกว่าให้แม่นะ อุ้ย เสียใจเบิดเลยลูกให้นี่ แม่บ่ได้เฮ็ดหยังก็ให้เอา ให้เอา เมี้ยนให้ลิงบ่นี่นั่นบ่ กล้วยนี่เมี้ยนให้ลิง บ่ให้บ่ บ่ให้บ่ อาทองนะ หึ บ่ให้อาทองกินบ่ซะ หึ
แม่ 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 แม่
ฮะ ฮะ
ปุยนั่งกินมันนี่
เฮ็ดหยัง
ดิ่งแจ๊ะ ดิ่งแจ๊ะ ดิ่งแจ๊ะ
เอาเกิบไหมลูก ใส่เกิบเลย ย่านงูแง้วเด้อ โอกาสลมเด้อ เอาใส่ลูก ใส่ ใส่เกิบ ใส่มันถืกทางเลยลูก มันบ่ถืกทางค่ะ ใส่มันงามๆ นี่ เปี้ยะ เออ เปี้ยะ เยี่ยม ไปให้หยังลูก เออ
แม่
โดย
แม่เต้น
บ่าลอกให้แม่เต้น เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร สอนแม่ก่อน แม่สิเต้นนำหลัง สอนแม่ไหม เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร ตัวแล่นปะแม่ บาดเอ้ย บาด น้องวาสนาจ้า น้องวาสนาจ้า โลยแหละ น้องวาสนาจ้า อยู่ไสเด้บาดนี่ อยู่ไสเด้ น้องวาด น้องวาดเอ้ย น้องวาดจ้า
วาดอยู่นี่
วาดอยู่นี่บ่นี่นะ เฮ็ดหัวใจให้เบิ่งแหน่ ส่งหัวใจพ่อบุญแหน่ ส่งหัวใจพ่อบุญแหน่ ให้พ่อบุญเซาไวๆ นะ พ่อบุญหัวอื้อนะ เอาคนละข้าง เอาคนละข้าง I love you. I love you ให้พ่อบุญนะ ให้เลามาไวน่ะ เออ
I love you.
I love you นี่ นี่ นี่
I love you.
เอานิ้วก้อยขึ้น เออ เก่ง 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 มาพี้ลูก มาพี้ มาเปิดเมี่ยนให้หมากินพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดใส่กระซามเมี่ยน ใส่กระซามไว้ หมูมาอยากกิน น้องวาดจ๋า อยู่ไสเด้ แล่นไปแล่นมาอยู่ อยู่ไสเด้นี่น่ะ แล่นไปแล้ว ปุ๋ยแล้วบ่นี่น่ะ
แม่
เอ้า อยู่นี่บ่ซ่านี่
ปุ๋ยไปไสล่ะ
โอ้ ไปหลิ้นค่ะ หลิ้นไฮ่นาพู้น หาขุดกะปูล่ะ คายออกลูก คายออก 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 ไอนะ คายออก เออ ไผสิกิน โอ้ย คายออก คายออก ออก ไว ออกไว ยังบ่เซาอยู่ กินยาเด้อ บาดแลงเด้อ เด้อ มันจั่งเซาไวลูกเด้อ ปีกายนี่ว่าได้เก็บเงินอยู่นี่บ่วะ ปีนี้บ่มีเงินเก็บซะ ปีนี้วะ เพราะว่าใช้เงินน่ะวะ ว่าได้เก็บเงินนำนี่บ่ปีกายนี่ เงินได้หั้นใด เงินได้หั้นใดลูก อาผู้ ลายเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ คือเห็ดบดสิออกนี่พุ้น ลายอุ้ยอยู่เทิงฟ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ป๊าดโธ่ งามขนาดพี่น้องเอ้ย แต่ลมมื้อนี้ ตะเว็นก็ใกล้สิค่อยลงตกดินแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ป้าลุงเอ้ย ที่เข้ามารับชมน้องวาสนาเด้อเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดีเด้อป้าลุงเด้อ ก่อน จ้า จ้า สบายดี
ไม่
สบายดี
ไม่
เอ้า คือบ่น่ารักแท้มื้อนี้ บ่ คือบ่สบายดี อ่ะ แม่หลับตา แม่หลับตา
บายดี
อ่ะ แม่หลับตา
บายดี
โอเค <laughs>